ตัวเล็กแล้ว50เองบินสบายแล้ว
แล้วล้อไปไหนล่ะล้อ
ลงไงก็ล้อหลังมันบิดลงมาก็บิดเลยอ่ะ
อ๋อ
บิน
พี่มาไวไปอะดิ
ก็มาไวโหกลัวมันมืดเร็ว
ไรเนี่ยล่ะไรเนี่ยล่ะ
นี่ก็บินดีแล้วเขาใช้3เซลล์
แต่แบตหมดแล้ว
ใช้3เซลล์ไง
เนี่ย low pass ครับ low pass ลมแรงมากขอบอกเลยวันนี้ลมแรง โอ้โห คือโชว์เสียงโชว์เสียงหน่อยโชว์เสียงหน่อย
มีไงน็อตด้วยป่ะเนี่ย
เสียงจะดังหน่อยเพราะว่า
เอ้ยอันนี้มันถังดับเพลิงเหรอหรืออะไรวะเนี่ย
น็อตครับน็อต
น็อตเหรอ
เก่า
จะเป็น น็อต
มันถังอะไรวะเนี่ยถังดับเพลิงเหรอ
กรองอากาศ
กองอากาศ
น็อต
กองอากาศมันใส่ใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห แม่ตัวนี้นะบอกเลยนะว่า ถ้าทำสเกลบอกว่าเท่ากับเครื่องบินลำจริงนะ
ใช้เวลา
เผลอๆแม่งแบบบินขึ้นเองขับเองเลยอะ <laughs> อย่าเพิ่ง
วันนี้ไปสั่งปลาครับผม
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
จากชุดแค่100 เดียวแล้วก็ใส่ servo 2ตัว servo หมุนคอ
โอ้โห
servo แขน
กลับมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆลำนี้นะครับตกไปไม่รู้เป็นกี่สิบรอบแล้วนะครับ วันนี้หัวนี่จะไม่ซ้ำแบบเดิมเลย นี่หัวก็
เปลี่ยนมอเตอร์เป็นตัวเล็ก
เปลี่ยนมอเตอร์เป็นตัวอันนี้ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่มันหนักไงมันต้องเร่งสุดพอตัวเล็กแล้ว50เองบินสบายแล้ว
แล้วล้อไปไหนล่ะล้อ
ลงไงก็ล้อหลังมันบิดลงมาก็บิดเลยอ่ะ
อ๋อ
บิดมันก็
มันก็หลุดเลย
ตะแคงก็ทำให้ล้อข้างหน้าหลุดแต่บินบินดี
โอ้ เรือนไม้เจ๋งว่ะ
บินบินดี
บินดีแล้วใช่ไหมแล้วเลี้ยวล้อหลังเอาเหรอเนี่ย
ฮะไอ้นี่ก็หลุดเนี่ยน่ะเห็นไหมขาดเลยน่ะ ลมมันแรงไง
อ๋อนี่หลุดครับหลุด
หลุดบนนะไม่ใช่เพราะหลุดบนถึงเขาลงนะ
โอ้อันนี้สติ๊กเกอร์เหรอเนี่ย
สติ๊กเกอร์ ใช้โฟมหมดแล้ว
โอ้โห
แม่ไม้มีแค่ปีกตัวเดียว โอ้โหจะได้อีกรอบ
โห modify หน้าดูเลยลำนี้
ต้องลงไฟ ไอ้พวกนี้โอ้โหต้อง ปรมัตถ์ หาย
กับพี่ธงชัยนะครับวันนี้มาแล้วนะครับ ยังไปหายไปหลายลาน
ไอ้นี่เป็น 3เซลเล่น 3D ได้เลย
แกหายไปนานนะก็ไปขายปุ๋ยอยู่พักหนึ่งนะครับ
ใช้ไฟฟ้าอยู่ติดแอร์ด้วย
ครับ เดี๋ยวจะไปดู
อันนี้สั่งของจากจีนยังไม่มาเลยรอมอยู่
นี่ ทูคาโน่นะครับทูคาโน่ลงแรงไปหน่อยนะฮะดูดิโหปีกปิ้นเลย
เมื่อกี้ว่าเอ๊ะหลานยังบอกเลยโหลงนิ่มจังเลย
โอ้โหลงนิ่มจังเลยอะ
ขนาดนิ่มด้วยนะ
ดูดิโอ้โห
ก็กาวหยอดอีกแล้ว
ทู อันนี้ลำเดิมไหมเนี่ยพี่ทูคาโน่เนี่ย
ลำเดิมบินดีเนี่ยลำเนี้ยไม่ต้องเลยหลับตาก็บินได้ลำเนี้ย
จริงป่ะแต่พี่หลับตาอันพี่หลับตาให้ผมดูบ้างดิ
มันศูนย์ได้ ศูนย์ได้
อ๋อ
คือมันสูตรมันได้ไงปล่อยมืออะไรเงี้ย ว่าไว้ของซื้ออ่ะ แล้วก็ขายไม่ได้ดิทำไมเรามีคนบินไม่ได้ใช่ไหมไอเราทำเองเนี่ยโอ้เสี่ยงแล้วเสี่ยงอีก
แบบ
อันนี้มันตกแล้ว
เมื่อกี้บินไปแล้วนะครับหนึ่งไฟพี่บินอีกไหมลำเนี้ย
ก็นี่ไงบินไม่ได้แล้ว
บินไม่ได้โอ้โหไม่มีลำไหนบินได้แล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วโอ้
อะไรลำเล็กอะไอ้ลำเล็กอะ
บินแล้วนี่ก็บินแล้วนี่ก็บินดีเนี่ย
เอ็ก
บอกมาช้าไปกาบินขึ้นปุ๊บพี่เป็นคนบิน
พี่มาไวไปอะดิ
ก็มาไวผมกลัวมันมืดเร็ว
ไรเนี่ยล่ะไรเนี่ยล่ะ
นี่ก็บินดีแล้วเขาใช้3เซลล์
แต่แบตหมดแล้ว
ใช้3เซลล์ไง
3 เซลล์
ไม่ได้ใช้2เซลล์
แต่แบตหมดแล้ว
ก็แบตหมดแล้ว
โอ้ไม่มีอะไรเลยจบเลย
ไม่มีอะไรให้บินแล้วหมดตามข่าวแล้ว
โน่นนะฮะทูคาโน่อีกลำหนึ่ง
โน่นเลยนั่นน่ะเขายังไม่ได้บิน
ของสกา คนนั้นเขามีแบตหลายก้อนนะฮะ
เซลล์ตุยไง
มีแบตหลายก้อนมีแบตหลายก้อน
ไม่ร้อนด้วยแต่ว่ามันรับถึง3เซลล์แต่เราต้องไปเจาะเอา
อยู่ไหนแล้วมองไม่เห็นแล้วว่ะ <laughs> หายไปแล้ว
จะไป
เนี่ยโลพาร์ทครับโลพาร์ท ลมแรงมากขอบอกเลยวันนี้ลมแรง โอ้โห เดี๋ยวจะมีสมาชิกมาเพิ่มอีกนะครับ
ใส่ 40ได้ไหมเนี่ยสกา
ท่านผู้ชม
เฮ้ยใส่ที่ speed มันได้อยู่
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็ลมแรงมากๆเลยนะครับพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวมีสมาชิกมาเพิ่มอีกวันนี้อยู่ที่ประมาณ 4:30 น.นะครับก็มีสมาชิกมาพี่ธงชัยนะครับมีผมแล้วก็มีพี่บอล นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกก็พอสมควรนะครับกับสนามบินกกโก นะครับ
ก็เล็กไหมก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ใหญ่ กำลังเอาใส่รถเก๋งมาได้ประเภทมีมอเตอร์ไซค์มีรถเนี้ย มาได้
เมื่อกี้บินใช้แบตเท่าไหร่อ่ะ
สามเจล
อ๋อ3 เซลล์2,200ใช่ไหม
ใช่ ไม่
ดูในดูจากที่บินตามแล้วปีกแอ่นเลยอ่ะ <laughs> เออลมแรง
ก็ลมก็แรง
อะไร
ใช้สองเซลล์ตอนแรก
น้อย
อืม
แล้วมีตุ๋ยพี่ต้องไปผ่าเนี่ยผ่าให้ใส่สามเซลล์ได้เนี่ยผ่าออกเลย
อ๋อแล้วเปลี่ยน speed ป่ะ
ไม่เปลี่ยน
speed เดิม
เห็นถุงไม่ได้นี่
speed เดิมก็บิน
อืม
เดินหลัง
ไม่เป็นไรนะถังกาเนี่ย
มอเตอร์มันเป็นกี่ kV อ่ะตรงปีกอ่ะ
ตอนมาแคมปิ้งก็นอนเฝ้าทั้งคืนอะ
มันรู้สึกจะเป็น
นอนด้วยกันทั้งคืนของไม่ว่า
700ไงรถตัวคู่มือมันนะ
700 kV ใช่ไหมอ๋อแปลว่ามัน kV ไม่เยอะ
ไม่มีใครสนใจ
มันเป็นมอเตอร์โดรนอะ
ตัวเล็ก มอเตอร์โดรนอ๋อตัวเล็ก
แคมปิ้งนอน ที่นี่
ตัวขนาด
นอนเฝ้าทั้งคืนเลย
ที่ใส่ไอ้นั่นนะที่พี่ซื้อใส่นั่นนะ
มันใช้สองตัวเนาะ
สักพักพอสว่างก็กลับ
มอเตอร์น่าจะมันตัว 200 อ่ะ
สักพักมันก็มาอีก
อืมตัวละสองร้อย
มอเตอร์โดรนอ่ะ พี่ซื้อใส่ไอ้มัดแตงตัวนั้นน่ะก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์โดรนแล้วแรงด้วยใส่สามเซลล์โอ้โห เนี่ย ตัว 200สองตัวก็400แล้วเลยบอกเอาพร้อมบินเลยดีกว่าตอนแรกซื้อลำอย่างเดียว1,000ถ้วนๆ
อืม อืม
Shopee
อืม
แล้วจะมาหาซื้อมอเตอร์ใส่แต่เราเช็คไอ้1,600มันได้หมดเลยนี่หว่าแค่
ครับ อืม
receive แล้วเราดูสเปคมอเตอร์มาแล้วเราไปเทียบราคาโอ้โหแค่มอเตอร์สองตัวเราเบ้าไป400ละ
อืม
speed ยังไม่ได้สองตัวเกินโอ้ยพ ร้อมบินเลยดีกว่า
Radio Link อันนี้ใช้วิทยุอะไรเล่นอะ Radio Link อ๋อ
ตัวเล็กมันก็เลยเบาไง
อันนี้มันมีแค่ aileron กับ
มีครบหมด
อ๋อ rudder มีครบหมดเลย
มีหมดเลยเนี่ยเอาอะไรอ่ะ
อ๋อมีครบหมดเลย
เนี่ยถ้านั่นก็เจาะนี่หาร่มมาใส่ตัวหนึ่งตัวส่งกับข้าว
ปล่อยของ
ปล่อยของ
อ๋อปล่อยของได้
แบบเนี้ยเพราะนี่มันบนกลวงมันเป็นโฟมฉีดไงกลวง
เอาไปช่วยภาคใต้นะ
เนี่ยปล่อยร่มนะ
ในสง หาดใหญ่
ลำเล็ก
เอาไปปล่อยใน
เพราะว่ากำลังเหลือเฟือสามเซลล์อ่ะชีพ
อืมตัว
ไวเปอร์ปีก2 เมตรเลย
สอง
เครื่องบินแล้วก็มาดูรถต่อนะฮะ
ครับพี่
สั่งมา
คอมนี่ 2,000 สายนี่
รถแข่งเครื่องบินเฮ้ย โหนี่มันโมไปเยอะเลยนี่ว่าเนี่ย
ซื้อไอ้ตรงโลโวอ่ะสามเส้น 800กว่าบาทสายเนี่ย
โหคอมแอร์ใหม่กิฟเลย
อ๋อก็จำตรงนี้ให้เลย
ไอ้นี่ก็ไปจ้างมาทำเลยสายยาวๆแว็กเลยแว็กอะมันเอา600
ตัวนี้มีตัวดูอุณหภูมิน้ำด้วยนะนี่ตัดต่อ
ใส่เตยอีกเป็น 1,600 ก็ใส่ไง
นี่ นี่ไง water ไอ้
อืม
เนี่ย
นี่เรียก water meter
ทำเองเนี่ยทำเอง
มันมีปลั๊ก LPD2 ป่ะ
ไม่
ไม่มีใช่ไหมรุ่นเนี่ย
มีรุ่นเก่ามาก
มันกล่องไป
รุ่นนี้มันไม่หนึ่งรุ่นนี้ไม่
เอาไหม
มีแท่นแอร์
เราบีดูก็เจ็บกล่องแม่งเลย
มันเป็นรุ่นโบราณ
ถ้ามีก็ต้อง
แต่เห็นไหมไม่มีน้ำมันเพราะอะไรป่ะเอาไปให้ชอลบรีมทำหมดแล้ว
เอาไป
ถอดออกไปเลยให้มัน
นี่นะครับ
ไม่มีเยิ้มเลยนะ
พวงมาลัย
ไอ้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเพราะเอาจาระบียัดเต็ม
แล้วไอ้นี่มันขดๆม้วนๆเลยมันคืออะไรวะเนี่ย
น้ำมันเบรก
อ๋อน้ำมัน
ไอ้เนี่ยแต่ก่อนเป็นน้ำมันนะ
ตอนแรกนึกว่าโช้ครถ
ที่ถอดจาระบียัดแม่งเลยเพราะมันไม่ได้ใช้อะไรมากมันแค่หมุนไปมา มันรั่วบ่อยเลยจาระบียัดแม่งเลยจบ เพราะมันไม่ได้ใช้แรง
โชว์เสียง
หม้อน้ำนี่คือโชว์เสียงโชว์เสียงหน่อยโชว์เสียงหน่อย
มีนี่ไงน็อตด้วย
ไอ้อันนี้มันถังดับเพลิงเหรอหรืออะไรวะเนี่ย
น็อต
น็อตเหรอ
เป็นน็อตอะไรยี่ห้ออะไรสีแดง
มันถังอะไรวะเนี่ยถังดับเพลิงเหรอ
กรองอากาศ
กรองอากาศ
น็อต
กรองอากาศจะไม่ใส่ใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห แม่ โหสังเกตฝานี่นะ
ขับไปเปิดเอง
ขับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่หายหรอก มันหลวมมามันไม่มีอะไร
เป็นนี่พี่เห็นไหมแม็กเวลามีแม็กรถรีโทอ่ะมันจะหมุนเนี่ยจอดแล้วจะหมุนเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต่างจากแม็กเลยอันนี้
ฟิวถ้าช่างไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกอันนี้ไม่ใช่ช่างแน่นอนทำเอง
ทำเองใช่ไหม
รู้เนี่ยคืองานทำเองจะเป็นอย่างนี้แหละ คือเรารู้ไงที่เป็นพวงมาลัย
โอ้โหรถคันนี้ modify เยอะมาก
สายไฟพวงมาลัยไฟฟ้า
โอ้คอมแอร์ อย่าเอานิ้วไปแหย่นะเดี๋ยวนิ้วขาด
ทั้งหมดที่คอมแอร์ใหม่ที่สุดแล้วเนี่ย
ใหม่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย ใหม่สุด
เฮ้ยเย็นเย็นปะเย็นปะเย็นปะ
เย็น
นะโอ้โหขอสัมผัสความเย็นหน่อย
เอามือไปอังเลยครับพี่
เอามือไปอังใช่ไหม
เอามือไปอังนี่เลยเย็นเอาไปอังที่หน้าก็รู้ว่าเย็นไม่เย็นไม่ใช่
อ้าว
แต่แอร์ตู้อยู่ตรงโน้น
อ๋อ ทดสอบความเย็น
เย็นเย็นเย็น
เฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ไม่เย็นได้ยังไง5 โมงกว่านั่นเนี่ย
เออใช่จะ6 โมงแล้วจะมืดแล้วอ่ะ
มันจะมืดแล้วพี่
เออเย็นเย็นเย็น โอ้ modify เยอะเนี่ยในคันเนี่ย โอ้โหดัต โตโยต้านะฮะไม่รู้รุ่นไหนอะเก่ามากเลยอะน่าจะ40 กว่าปีแล้วล่ะ โอ้โหโม
มือเดียวเลยกดโคตรหนัก
เฮ้ยเดี๋ยวมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมโอ้โหเอาสวัสดีครับยังไม่เสร็จใช่ไหม
แค่ขึ้น
อันนี้เออดูมันมาตรฐานดีว่ะ เห็นของบางเขาแบบใช่ไหม ดูมาดีเห็นของบางเขาทำแบบเนี้ยเนาะ มาตรฐานดี แต่ว่ายังไม่บินนะครับเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ อันนี้อลูใช่ไหมอันเนี้ย โห หนักน่าดูเลยเนี่ยนี่ยังไม่ ได้ใส่ปีกเลย
ไหวอยู่เครื่องได้10
แต่ว่า
ถึง 12 โลพี่
จริงๆเครื่องตัวนี้นะบอกเลยนะว่า ถ้าทำสเกลว่าเท่ากับเครื่องบินลำจริงนะ
ใช้เวลา
เผลอๆแม่งแบบบินขึ้นเองขับเองเลยอะ <laughs> ได้นะ
ขับเองเอาเครื่องพลาผมใส่เลย
เออเครื่องเวลาใส่ปีกยาวประมาณตัวรถอ่ะเออเอาคนขึ้นนั่งเลยอะบิว <laughs> เอาคน
จับ
กล้องไฟสั่งลาใช่ไหม
ไฟสั่งลาพาลอต450ครับผม
โอเคไฟสั่งลาครับ
ใช่ครับ ฝึกฟิล์มมาก็มาลองของจริงครับ
อันนี้
ดูครับ ปิ้งเข้าปิ้งออกครับผม
พอดีสุกพอดี
ม้วน
สุกพอดีใช่ไหม
สุกพอดีครับ
โอ้โห เฮ้ย รับ ใช่เขาซ้อมซิมมา ไฟนี้เขาเรียกว่าไฟสั่งลา
แต่ TikTok มันไม่ได้พี่มันจะวืดๆอย่างนี้
วืดนี่คือมือเราวืดเองหรือว่าฮอวืด
ไม่รู้ว่าฮอถ้าข้าง
<laughs> นี่ TikTok แล้วนะ TikTok อันนี้ลำไหนเคบาเหลืองเหรอ เคบาน้ำเงินใช่ไหมลำเนี่ย
เคบาน้ำเงิน
เนี่ยตัดหญ้านะครับตัดหญ้า เดี๋ยวมองไม่ค่อยชัดครับต้องขยายหน่อยมองไม่ค่อยเห็น ปิงปลาเขาออกมือใหม่ดูไว้นะครับมือใหม่เนี่ยครับ เนี่ยช่วงกำลังขับเคี่ยวนะฮะกำลังฝึก ทำท่าปิ้งปลาเข้าออกฟิปหน้า แล้วก็ หงายท้องหอนหัวเข้ามาแล้วก็ฝึกปิ้งปลานะครับ มันทำแค่สองท่านี้มันก็จะขาสั่นอยู่แล้วให้มันไปทำลูปอีก
ลูปไปทำได้
เดี๋ยวมาทำลูปให้ดูแล้วเนี่ยโน่น เริ่มมาแล้วนิ้วเริ่มมาแล้วนิ้วเริ่มมาแล้ว เตรียมอะไรไว้เยอะนะ โหมด 3D อ่ะวัน เตรียมอะไรไว้เยอะนะ
เฮ้ยหางมันเบนนั่นน่ะพี่
หางมันเบนเหรอ
มันค่อยๆเลี้ยว มาดูหาง
โอ้ ตีโค้งนะตีโค้ง โอ้โห ไฟนี้รอดไป สุดยอดเลยอะ ไฟนี้เขาเรียกว่าไฟสั่งลา <laughs> สั่งลาทุกไฟเลย
พร้อมตกบินต้องพร้อมตกตลอดอ่ะ
ใช่อะไรเตรียมไว้ยัง ฮะ
ไป
นี่ช่างเครื่องช่าง
ช่างเครื่อง
เดี๋ยวรอบมันหมุนนะดิ
แม่ลำนี้ไม่
ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีภาพบรรยากาศแบบว่าบินเครื่องบิน แล้วก็บินโดรนตามถ่ายเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีโดรนอีกลำหนึ่งนะครับ ก็ดูกันแบบเพลินๆนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับว่าในส่วนของด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปกดเลือกซื้อเครื่องบินบังคับ รถบังคับ หรือว่าของเล่น RC ทุกชนิดได้ ผมเอามาผูกตะกร้าไว้ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ
เป็นอลู
นะครับเพื่อนๆเอานิ้วเขี่ยๆดูจะมีคำว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่า คนมาน้อย คนมาน้อยนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็เดี๋ยว ติดตามชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ